การทำนายดวงชะตาคือการมองสิ่งที่กำลังจะเกิดขึ้นกับเราในอนาคตนะครับ ต้องได้รู้ถึงจะมีโอกาสได้เปลี่ยนแปลง เพราะผมเชื่อว่าคนเราทุกคนควรได้รับโอกาสที่สองเสมอ ไปติดตามรับชมคำทำนายกันครับ สวัสดีครับ อาจารย์ปอคนเปิดดวงครับเปิดดวงชะตาของคนเกิดวันอังคารครับ ในช่วง หนึ่ง จนถึง เจ็ด ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นะครับ เราจะมาทำนายดวงชะตาของคนเกิดวันอังคารนะครับ ว่าคนเกิดวันอังคารนั้นจะมีดวงชะตาเป็นอย่างไรครับ ก่อนอื่นนะครับ หากคุณนั้นไม่แน่ใจว่าคุณนั้นเกิดในวันใดนะครับ เพราะการนับวันเวลาเกิดตามโหราศาสตร์ไทยกับตามหลักสากลนั้นมีความแตกต่างกันครับคุณสามารถที่จะพิมพ์เวลาเกิดและวันเดือนปีเกิดของคุณไว้ใต้คลิปนี้นะครับ แล้วเดี๋ยวอาจารย์ปอคนเปิดดวงจะกลับมาตอบให้นะครับ ว่าคุณนั้นเกิดในวันใดครับ ก่อนที่จะเริ่มต้นในการทำนายดวงชะตากันฝากกดติดตาม ฝากกด subscribe ฝากกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้นะครับ คุณจะได้ไม่พลาดในการทำนายดวงชะตาครั้งต่อไปกับอาจารย์ปอคนเปิดดวงครับในครั้งนี้เราจะเริ่มต้นกันที่ดวงชะตาการงานนะครับ หนึ่ง จนถึง เจ็ด ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ดวงชะตาการงานของคนเกิดวันอังคารนะครับ ต้องบอกว่า หนึ่ง จนถึง เจ็ด ธันวาคมนี้คนเกิดวันอังคารกับไพ่สามดาบ เราจะพูดถึงการต้องเผชิญกับอุปสรรคปัญหาในเรื่องงานนะครับ คนเกิดวันอังคารมีเกณฑ์จะต้องเผชิญกับอุปสรรคปัญหาต่างๆในเรื่องงานที่จะโคจรเข้ามาและก็จะเป็นปัญหาในเรื่องคนด้วยนะครับ ต้องระวังการมีปัญหากับเพื่อนร่วมงาน หัวหน้างาน หรือคนที่ทำงานร่วมกับคุณนะครับ และจะเป็นปัญหาที่ยากแก่การประนีประนอม ยากแก่การไกล่เกลี่ยซะด้วยนะครับ ในช่วง หนึ่ง จนถึง เจ็ด ธันวาคมนี้นะครับ ไพ่ The Tower จะเป็นไพ่ที่พูดถึงอุปสรรคปัญหาในดวงชะตาการงานที่คนเกิดวันอังคารจะต้องเผชิญครับไพ่ใบนี้จะพูดถึงการเปลี่ยนแปลงในดวงชะตาการงาน และจะเป็นการเปลี่ยนแปลงไปในทางที่ไม่ค่อยสู้ดีนักนะครับ คนเกิดวันอังคารจะต้องระวังการเปลี่ยนแปลงบางอย่างที่จะเกิดขึ้นในดวงชะตาการงานของคุณนะครับ บางคนจะเจอในลักษณะของอุปสรรคปัญหาในเรื่องงาน บางคนจะเจอในลักษณะของการที่จะต้องเปลี่ยนแปลงโยกย้ายหน้าที่ความรับผิดชอบ บางคนต้องเปลี่ยนงานต้องออกจากงานเลยก็มีนะครับในช่วง หนึ่ง จนถึง เจ็ด ธันวาคมนี้จะเป็นช่วงเวลาที่คนเกิดวันอังคารนั้นต้องตั้งสติให้ดีครับ จะทำอะไรต้องรอบคอบให้มาก และใช้ปัญญานำหน้าปัญหานะครับ แล้วคุณจะค้นพบทางออกจากปัญหาเหล่านั้นที่คุณจะต้องเผชิญครับ ดวงชะตาการงานของคนเกิดวันอังคารผ่านพ้นไปนะครับในช่วงหนึ่งจนถึงเจ็ดธันวาคมนี้ขอให้คนเกิดวันอังคารนั้นนะครับผ่านพ้นปัญหาต่างๆในดวงชะตาการงานไปได้ด้วยดีนะครับดวงชะตาการงานผ่านไปเรามาดูกันที่ดวงชะตาการเงินบ้างนะครับว่าในช่วงหนึ่งจนถึงเจ็ดธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ดวงชะตาการเงินของคนเกิดวันอังคารนั้นจะเป็นอย่างไรนะครับ สำหรับดวงชะตาการเงินของคนเกิดวันอังคารนะครับในช่วงหนึ่งจนถึงเจ็ดธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ครับหนึ่งจนถึงเจ็ดธันวาคมนี้ไพ่สิบคทาจะพูดถึงดวงชะตาการเงินของคนเกิดวันอังคารที่ไม่ค่อยสู้ดีนักนะครับการเงินของคนเกิดวันอังคารมีเกณฑ์ที่จะติดขัดได้เพราะฉะนั้นจะต้องระวังให้ดีนะครับจะใช้จะจ่ายอะไรคงจะต้องมีวินัยทางการเงินให้มากนะครับไพ่ Temperance จะเป็นไพ่ที่พูดถึงดวงชะตาการเงินของคนเกิดวันอังคารนะครับการเงินของคนเกิดวันอังคารในช่วงหนึ่งจนถึงเจ็ดธันวาคมนี้ต้องบอกว่าการเงินหาได้เท่าไหร่ก็มักจะมีเหตุให้ต้องใช้ต้องจ่ายจนหมดนะครับการเงินเรียกได้ว่าได้มาก็หมุนเวียนไหลออกไปเก็บเงินไม่อยู่นะครับเพราะฉะนั้นแล้วคนเกิดวันอังคารจะต้องระวังให้ดีนะครับในช่วงหนึ่งจนถึงเจ็ดธันวาคมนี้จะมีเหตุให้ต้องเสียเงินเสียทองเป็นจำนวนมากไปกับเรื่องบางเรื่องนะครับเพราะฉะนั้นจะต้องระวังปัญหาการเงินที่จะติดขัดได้นะครับสำหรับในเรื่องของโชคลาภนะครับต้องบอกว่าดวงโชคลาภคนเกิดวันอังคารไม่เด่นเลยนะครับเพราะฉะนั้นหากใครที่คิดจะเสี่ยงโชคนะครับก็ขอแนะนำให้ดูให้พอเหมาะพอสมก็แล้วกันครับ ดวงชะตาการเงินของคนเกิดวันอังคารผ่านพ้นไปครับเราจะมาดูกันที่ดวงชะตาความรักบ้างนะครับว่าในช่วงหนึ่งจนถึงเจ็ดธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ดวงชะตาความรักของคนเกิดวันอังคารนั้นจะเป็นอย่างไรนะครับ สำหรับดวงชะตาความรักของคนเกิดวันอังคารนะครับในช่วงหนึ่งจนถึงเจ็ดธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ครับดวงชะตาความรักของคนเกิดวันอังคารครับหนึ่งจนถึงเจ็ดธันวาคมนี้ต้องบอกว่าคนที่คบหาดูใจกันอยู่จะต้องระวังให้ดีนะครับไพ่ราชินีแห่งจันทร์จะเตือนถึงเรื่องของปัญหาความรักความสัมพันธ์ที่จะมีปัญหามือที่สามรักสามเศร้านะครับไม่ว่าการที่คนเกิดวันอังคารนั้นจะเผลอเข้าไปเป็นมือที่สามในความรักความสัมพันธ์ของใครแบบไม่ตั้งใจหรือการที่ใครจะเข้ามาเป็นมือที่สามในความรักความสัมพันธ์ของคนเกิดวันอังคารก็เป็นไปได้เช่นกันนะครับเป็นไปได้ทั้งสองกรณีนะครับจะมีกรณีใดกรณีหนึ่งเกิดขึ้นกับคนเกิดวันอังคารในช่วงหนึ่งจนถึงเจ็ดธันวาคม สองพันห้ ห้าร้อยหกสิบสาม นี้แหละครับ รวมถึงให้ระวังในเรื่องของความลับนะครับ ที่ฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งนั้นปิดบังไว้เก็บซ่อนไว้ เมื่อความลับไม่เป็นความลับ ความลับจะกลายเป็นปัญหาในช่วง หนึ่งจนถึงเจ็ด ธันวาคมนี้ได้ครับ ดวงชะตาความรักของคนเกิดวันอังคารนะครับ ไพ่เดอะมูนเนี่ยจะเป็นไพ่ที่อยู่ในตำแหน่งบทสรุปในดวงชะตาความรักของคนเกิดวันอังคารนะครับไพ่ใบนี้จะพูดถึงปัญหาในเรื่องของความรักความสัมพันธ์ที่จะเกิดขึ้นนะครับ เป็นช่วงเวลาที่จะพบเจอกับสถานการณ์ที่นำพาคนเกิดวันอังคารไปสู่การเสียใจเสียน้ำตาเพราะความรักหรือเพราะคนรักก็เป็นได้นะครับ บางคนจะอยู่ในสถานการณ์ที่กลืนไม่เข้าคายไม่ออก อยากจะเลิกก็เลิกไม่ได้ อยากจะคบต่อก็ไม่มีความสุขครับ เพราะฉะนั้นแล้วในช่วง หนึ่ง จนถึง เจ็ด ธันวาคมนี้ คนที่คบหาดูใจกันอยู่ หรือคนที่ครองคู่กันอยู่แล้ว จะต้องระมัดระวังในเรื่องของความรักความสัมพันธ์ให้ดีครับสำหรับคนโสดต้องบอกว่ายังไม่มีเกณฑ์จะได้เริ่มต้นใหม่กับใครนะครับ และไม่ใช่ช่วงเวลาที่ดีนักที่คุณจะเริ่มต้นนะครับ แต่หากคุณคิดจะเริ่มต้นกับใครก็ต้องขอให้คุณนั้นดูให้ดี ดูให้แน่ใจ รอบคอบในเรื่องของความรักความสัมพันธ์ให้มาก ต้องแน่ใจว่าเขานั้นยังไม่มีเจ้าของนะครับดวงชะตาความรักของคนเกิดวันอังคารผ่านพ้นไปครับ ก่อนหน้านั้นเป็นดวงชะตาการเงินและดวงชะตาการงานครับ สำหรับวันนี้คำทำนายใดที่ดีก็ขอให้เป็นดั่งพลังใจนะครับ คำทำนายใดที่ต้องเฝ้าระวังก็ขอให้เป็นดั่งข้อคิดข้อเตือนใจให้คุณนั้นใช้ชีวิตอยู่บนความไม่ประมาทครับ สำหรับวันนี้อาจารย์ปอคนเปิดดวงขอลาไปก่อนฝากกดติดตาม ฝากกด subscribe ฝากกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ ฝากกดไลค์และฝากกดแชร์ด้วยจะขอบคุณมากนะครับ บุญรักษาเทวาอวยพร คนเกิดวันอังคารทุกคน สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ